โอ้โห
แรงมาก
ถอดเลยตรงเนี้ย
พักเสียเลยตั้งแต่เดินป่ามาเป็นเดือน
เออ ทำไมอยู่ดีมันถึงแบบ เก็บงำขนาดนั้น
เก็บงำคือ
เก็บงานหุ่น
ปกปิดไม่คิดไม่รู้ว่าเรามีร่างทองที่แบบว่า
ไม่มันไม่ได้ร่างทองอะไรเลยคือเดือนที่ผ่านมามันคือหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละที่ผมเริ่ม activity เยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเริ่มว่างขึ้นด้วยแล้วก็ มีอะไรทำเยอะอะไรเงี้ยก็จะแบบเล่นกีฬาเยอะมากๆช่วงนี้ activity เยอะมากคนแซวเยอะมากว่าแบบเออจะทำสักกี่อย่างชีวิตนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ว่างอ่ะก็เลยทำสนุกดี
อืม
มันก็เป็นผลพลอยได้จาก activity เราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมันบิวมันมันไม่มันตั้งใจเหมือนครั้งที่แล้วป่ะหรือว่าอันนี้คือ
ไม่คือผมไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะต้องออกกำลังกายเพื่อมีซิกแพคไม่ใช่ผมตั้งใจก็คือฉันจะออกกำลังกายเพื่อให้ฉันไม่เหนื่อย
เพื่อสุขภาพ
ใช่เพื่อสุขภาพใช่เพื่อให้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม stamina เคยเล่นเกมไหม
อ่า
ถ้า stamina หมดมันก็จะแบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยอืม
หรือว่าเพราะเราโสดมันเลยต้องทำกิจกรรมเยอะ
มันเลยมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า
ก็ด้วยมันมี me time เยอะขึ้นอ่ะเป็นเวลาของเราที่ไม่ต้องรอลุ้นว่าใครรอเราอยู่อะไรเงี้ย เป็นไรอ่ะ
เออ
<laughs> ฮะ ไม่มีใครรอเราเลย
มันจะเป็นอย่างนี้
ๆทำไมทำไมเมื่อก่อนมันมีคนเมื่อก่อนเรารอเขาหรือเขารอเรา
ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนอืม
อะอย่างคนนั่นน่ะ
คนไหน
นั่นน่ะที่พูดไปอ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวว่าใครหรอกแต่ว่าพอเรามีใครสักคนอยู่เนี่ยเราก็จะแบบนึกถึงเขาไงว่าเอ้ย ดึกมากไม่ได้นะเราก็ต้องแบบให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอมันไม่มีใครที่ต้องแบ่งเวลาไปให้เราก็ให้ตัวเองได้เต็มที่ใช่
อืม
แล้วมันรู้สึกไงพอเราได้แบบนึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงตัวเองก่อนอ๋อ
โฟกัสที่ที่ตัว
อ๋อเออก็ดีแรกๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่ามันแปลกๆอ่ะมันมันไม่ค่อยคุ้นแต่ว่าตอนนี้มันก็ก็โอเคก็อิสระดีรู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็มีเพื่อนพร้อมที่จะลุยกับเราทุกทุกกิจกรรม
เออกำลังจะถามว่าคิดคิดว่าจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม
เสียชื่อนะ
ไม่รู้
เสียชื่อนะ
มันมัน digital footprint ไงเข้าใจไหม
ก็ใช่ไงก็ถึงถามว่าเสียชื่อนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอนนี้ตอนนี้แบบนี้
อ่าตอบไม่รู้นะกัก
happy
อ่า happy มากี่เดือนแล้ว
อืม happy มาสักพักแล้ว
เออแต่เป็นเราเป็นคนที่นี่นะ
อะไรนะ
โสดนานไม่ได้นะ
เออ
อันนั้นรอบก่อน รอบนี้ก็ต้องว่ากันอีกที
อ๋อพี่เป็นเคสเคสไปเหรอ
เป็นแค่เคส season ที่แล้วมันก็จบไปแล้ว อันนี้ season ใหม่แล้วเราเราเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้
หรือ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
มันหรือว่ามันแล้วแต่คนที่จะเข้ามาด้วยเกี่ยวไหมพี่
อุ้ยแรงมากคำถามทีนะ
เฮ้ย ไม่รู้
ดูเราคิดนานอ่ะ
เออคิดอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าจะจะมีโอกาสได้ไปเจอคนได้ยังไงอ่ะตอนเนี้ยมันไม่ได้เจอใครเลยทำเจอแต่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ในป่าเ
พอเข้าแต่ป่า
อ่า
จอแต่คนแปลกหน้า
อ่าจากครั้งที่แล้วคือหักดิบไม่เที่ยวอันนี้หักดิบก็คือไปเดินป่าเข้าป่า
เดินป่าไม่ต้องหักดิบ
หมายถึงว่าเข้าป่าไปเลยไงเพราะปกติคือไม่เที่ยวก็คือไม่เที่ยวเลยไม่ซื้อ
ก็แค่ว่า ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็มันถ้าว่างก็ไปก็ถือว่าไปออกกำลังกายชมนกชมไม้ธรรมชาติสวยดีอะไรเงี้ย
แล้วมันจะไปเจอใครอ่ะ
ไม่เจอ ก็หวังว่าจะเจอตลอดอะไม่มีเจอแต่ฝน
เจอลูกหาบเหรอ
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เดินป่ากันเยอะใช่ไหม
คนเดินเยอะนะว่าไปคนเดินเยอะมากประเทศไทยป่าสวยอืม
อืมไม่ได้เจอใครบ้างมั้ยเดินแบบเจอเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เจอเจอหมาเจองูเจอนก จิ้งจกอะไรเงี้ยคนยังไม่ค่อย
เออเออ ดี เอ็ม อย่างเงี้ย
หรอ
เจอในไดเรก
หรือขึ้นไปบนบนบนภูเขามันมีเน็ตไหม
เราอย่าทำหน้าตาดูดู
ไม่มี
ไม่มีเน็ต
เจอไดเรกไหมแบบว่าคนที่อยากจะพาเข้าป่าด้วยกัน
ไม่อ่ะรู้สึกว่าไม่อยากมีภาระอยากเข้าเอง
อยากให้ตัดตรงเนี้ยลง ลงในลงในตอตอไม่อยากมีภาระ ให้ลง
เออกันเหรอ
แล้วก็เลื่อนดูแฮชแท็กไบ
ไม่อยาก
ให้ดูเลื่อนเวลามันจะแบบพอถึงมันจะเลื่อนขึ้น
ไม่อยากพูดเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม digital footprint มันน่ากลัว
เออเราต้องรับผิดชอบคำพูดไง
ใช่ใช่ก็รับผิดชอบอยู่อย่างน้อยเหล้าก็ยังไม่กินตอนนี้
อืมจริงๆเรามองเรื่องความรักไงนะวันเนี้ยพอมันโตขึ้นทุกอย่างมันดู เป็นอีก mindset หนึ่งขึ้นมาเลยอะ
คือนะวันนี้มองเปลี่ยนไปมากๆเลยอะไรเงี้ยคือความรักมันไม่ใช่แค่รักอีกต่อไปแล้วอะมันหลายเรื่องประกอบไปด้วยหลายเรื่องแล้วก็ รู้สึกว่า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเหมือนเรามั่นใจในตัวเองมาตลอดว่ามันมันไม่ได้เรื่องยากอะไรเงี้ยกับ คือการมีแฟนน่ะไม่ใช่เรื่องยากแต่การมีแฟนที่ดีเนี่ยมีเป็นเรื่องยากคือมันมันมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันต้องเข้าใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันเชื่อใจวางใจไว้ใจกันได้อะ เหมือนเราเลือกคนที่จะอยู่กับเราไปจนมาสุดท้ายอะเพราะนี่คบกับใครนี่ก็จริงจังทุกคนจริงจังไปหน่อย
อืม
เออทีเนี้ยมันมันก็ต้องตั้งใจเลือกมากกว่านี้ไม่ได้ว่าแบบปล่อยใจ feel feel เมื่อก่อนจะรู้สึกว่า แบบอย่าไปที่เหตุผลกับมันมากแบบปล่อยไม่ต้องใช้เหตุผลความรักไม่ต้องใช้เหตุผลใช้แต่ความรู้สึกใช้หัวใจ พังทุกรอบ
ก็คือตอนนี้ต้อง
<laughs> ตอนนี้คือเลยคิดว่ามันอาจจะต้องมีเหตุผลประกอบบ้างแล้วนะอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง จะเป็นแฟนกับใครก็คงต้องเป็นเพื่อนกันก่อนอ่ะอืม
อืมอย่างเหตุผลที่เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นปัจจัยหลักตรงไหนวันเนี้ยที่ตัดสินใจว่าถ้าจะ open เปิดเออ
มีสักคน
ผมว่าเป้าหมายมันต้องไปในทางเดียวกันอืมแบบว่าไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฉันจะเปิดร้านอาหารเธอก็อยากเปิดร้านอาหารเหมือนกันแล้วไปด้วยกันมันไม่ใช่นะมันแค่แบบมีโกที่มันแบบไกลๆที่มันไปในทางเดียวกันได้อะเขามีชีวิตของเขาเรามีชีวิตของเราแต่ว่ามันมีส่วนที่มัน intersect กันตรงกลางได้แล้วก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยอืม
แสดงว่าที่ผ่านมา เราจริงจัง ทุกคน
จริงจังจริงจังตลอดแค่คุยสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็นภาพงานแต่งงานแล้วผมอะ
แป๊บนึงเราเราผ่านทองหล่อเหรอ
<laughs>
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบมันคิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละใช่แล้วคนนี้สุดยอดเจอแล้วในที่สุดก็เจอที
ไม่ไม่งั้นพี่ถามไปที่ผ่านมามันเขาจะมันรักหรือมัน หลง
อ่า
ผมว่า stage ของการหลงมันไม่เกินสามเดือนหรอก
เออแต่นี่เราอาทิตย์เองนะ
แต่หลังจากนั้น เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างอะไรเงี้ยคือมันคือผมว่าอยู่กับใครนานๆมันก็รักหมดแหละกับเพื่อนเรายังรักเลยใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง
โอ้โห
เสียงคนถามเจ็บกว่าผมอีก
เออ
หนูไปเลยเหรอ
เหมือนเป็นคนคนนั้น
เออ
แล้วอ่ะแล้วแบบเราจริงจังไปแล้วลงแบบลงใจไปแล้ว
อันนี้ตัวเองหรือไบร์ทเนี่ย คำถาม
คือมันมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้เจ็บที่ความความสัมพันธ์มันยุติลงอ่ะมันเจ็บที่ ภาพอนาคตที่เราวางไว้มันหายไปนึกออกไหม
อืม
แบบสิ่งที่เราวาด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 ฝันไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะมันมันไม่เกิดขึ้นแล้วมันเจ็บตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
แต่พอมันโดนซ้ำๆหลายรอบมันภาพนั้นมันยังอยู่ไหมหรือว่าภาพนั้นเราเริ่มกลัวว่า
มันจะไม่เป็นเกิด
ไม่เข้าใจยังไงนะครับ
หมายถึงว่าพอพอมันเจ็บซ้ำๆอ่ะ
อืม
ภาพงานแต่งงานมันยังมีหวยไหมหรือว่ามันไม่คิดอะไรแล้ว
มีทุกรอบยกเว้นรอบนี้ อืมตอนตอนนี้คือคือ
แสดงว่าก็ได้เรียนรู้มาหมดแล้ว
เออคือเหมือนเหมือนผมตั้งใจไว้ตลอดว่า คือไม่เกินสามสิบสามเอ็ดอะผมน่าจะต้องแต่งงานแหละก่อนหน้านี้นะเพราะรู้สึกว่า มันอาจจะเร็วสำหรับใครหลายคนแต่ว่าเรารู้สึกว่าอืม
ช่วงอายุอ่ะ
เอออยากเลือกอะอยากเลือกแล้วแล้วก็แบบค่อยๆเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ ไม่เอาละ เป็นคุณลุงดีกว่า
แต่ตอนนี้กำแพงหัวใจเราก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น
ก็หนามาก Attack on Titan อะแบบ
โอ้
เลยเหรอ
นี่นี่ไม่ไม่กลัวคนไดเรกเข้ามา
มากมากมากกว่า มากกว่าเมืองจีนอีกนะ
กำแพง
อย่างนี้ใครจะไดเรก
ทำไมทำไมทำไมไบร์ทอยู่ดีถึงต้องมาตั้งในช่วงวัยที่มัน จะเป็น daddy ขนาดนี้
ไม่เข้าใจอีกแล้ว
หมายถึงว่าทำไมต้องมาช่วงตั้งในวัยที่มันจะเลขสามหรือว่าอะไรขนาดนี้ตั้งกำแพง
ตั้งกำแพงอะเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตพอดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ มีความสัมพันธ์มาเยอะมากๆอะไรเงี้ยคิดว่ามันจะดีมาหลายรอบมากๆแต่มันก็ไม่ดีสักทีจนตอนนี้เลยคิดว่าเออช่างมันเถอะ อย่าไปคิดมันเลยอะไรเงี้ยไปปล่อยมันไป
อืม
ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่อยากอยากแบบคือถ้ามันจะใช่คือต้องขอแบบรู้จักกันแบบบุคคลที่สามอะที่ไม่ใช่คนจีบกันไม่ใช่หมายถึงว่าที่ไม่ใช่คนจีบกันคุยกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะเพราะผมเรียนรู้มาหลายครั้งแล้วมันไม่จริง
เขาแนะนำ เออ
เราต่างคนต่างใส่หน้ากากที่สวยงามเข้าหากันนึกออกปะเพื่อให้เขาประทับใจในตัวเรา
เออ
อืมแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่เชื่ออะไรพรรค์นั้นแหละก็คือต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
เออ
คือต้องให้คนช่วยด้วย
ค่อยๆคุยอาจจะต้องมีกลุ่มๆเดียวกันแล้วค่อยๆดูกันไปว่า
คือช่วยกันสแกนด้วยเหรอ
เขาเป็นยังไงจริงๆแล้วอะตอนที่ไม่มีเราอะอืม
ลึกมาก
อืม
ฝั่งสาวๆนี่
โยงไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เออ
ฝั่งนู้นเตรียมโยงนะ เออแสดงว่าแสดงว่าแล้วพอตอนนี้โสดมันมีคนเข้ามาเล่นกับไฟเราไหม
ไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่รู้
มันไม่มีเลยเหรอวะ
เพราะคนอาจจะไม่กล้าปีนกำแพง
เออ
ที่
ไม่
ไบร์ทตั้งไว้หรือเปล่า
ถึงเราปิดเน็ต
<laughs> ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเน็ตก็มันก็มีกำแพงอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้แต่ไม่มีนะไม่ไม่ได้มีใครรู้สึกว่าไม่รู้ไม่มีใครจีบนะ
หรือเขาคิดว่าแบบว่าข่าวแบบก่อนหน้านี้แบบเราจะมีผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่าเลยแบบไม่กล้า
เขาอาจจะกลัว
เออ
ก็ปล่อยเขากลัวไปผมก็อยู่คนเดียว
ยืนยันว่าวันนี้เราไม่เหงา
อืม
เราตอบไม่ได้เต็มปาก
ไป
ตอบแบบนั้นแม่ต้องบอกว่าไม่เหงาตอบแบบนั้น
ไม่ไม่เหงา
ไม่ปกติเราเป็นคนขี้เหงาเราเรานอนคนเดียวไม่ได้หมายถึงเราต้องมีเพื่อน
โอ้นอนคนเดียวมานานแล้วตอนนี้นอนคนเดียวแบบหลับปุ๋ย
หลับปุ๋ย
อยู่ดีก็นอนหลับได้
หลับปุ๋ย
มีอะไรกล่อมไหม
ฝันดีมาก
งงมาก
หลับ
แต่หลับโดยไม่ต้องพึ่งยานอนลงนอนหลับ
ไม่ต้องหลับเองได้เลิกงานกลับบ้านนอนหลับปุ๋ยตื่นเช้าได้ยินเสียงนก
ที่คุยกับใครอยู่เนี่ย คุยกับไบร์ทปะเนี่ย
<laughs>
อ่ะพูดถ้าถ้าสเปคที่ต้องเข้ามานะวันเนี้ยที่กำแพงสูงไททันเนี่ยเราอยากได้แบบไหน
อ่า
อยากได้แบบไหนหรอผมอยากได้คนที่ไม่ต้องมายุ่งกับผมมากอ่ะคือหมายถึงว่าเขามีทางของเขาอ่ะนึกออกไหมไม่ได้เอาชีวิตเขามาแปะที่ผมอ่ะ
ไม่ต้องมาตัวติดกัน
เออใช่ไม่ต้องมาฝากอะไรกับผมเพราะผมก็จะไม่ฝากอะไรกับเขาเหมือนกัน
เออ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตไป
อ่า
แล้ววันใดที่เราพร้อมเราค่อยมา merge รวมกันแล้วไปข้างหน้าพร้อมกันแบบทีม อะไรอย่างนี้
ค่อยมาเป็นบัญชีออมทรัพย์ด้วยกัน
ใช่อืม
โอเค
นี่คุยกับไบร์ทนะ
ไม่ทำได้ใช่ไหม แบบว่าแบบไม่ต้องมาอยู่กันอะ
ทำอยู่มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวตอนนี้ที่อยู่คนเดียวนี่ไงก็คือมันอาจจะต้อง แบบ ให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองก่อนก่อนหน้านี้ผมอาจจะละเลยมันไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เปลี่ยนแปลงก้าวหน้าเติบโต
อืม ก็คือกลับมารักตัวเองมากกว่า
ใช่ที่จริงๆที่ผ่านมาก็รักตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้แค่จะรักมากกว่าเดิมอืม
อืม
วันนี้เด็ดหลายหลายคำมากวันนี้
รอ
เดี๋ยวเรารวมๆกันคือเด็ดมาก
<laughs> จริงเหรอ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไบร์ทครับ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมพอสาระดีๆนะก็สัมภาษณ์เสร็จเร็ว
อะไรนะ
พอมีสาระก็สัมภาษณ์เสร็จเร็ว
บอกเขาค่ะไม่ได้มาบอกฉัน
เธอนั่นแหละถ้าเรื่องอื่นโยเก่งนะ
ครับ
ปวดฟันเลย
ครับ
ไปตรงนี้ต่อนะครับ
พี่บายกล้องนี้หน่อยนะคะ
ทึบ
ไปฝั่งฝั่งนี้นะครับ
อ่ะบายกล้องนี้จ้า
อ่ะไปฝั่งนี้ครับ